สวัสดีนะครับนะฮะวันนี้เดี๋ยวKRIT Garage จะพาไปชมล้อแท้นะครับ ตอนนี้กันนะว่ามีลายไหนยี่ห้อไหนแบรนด์ไหนกันบ้างนะครับพาไปชมกันนะครับ อ่าก่อนนะครับ เข้าร้านมานะครับ กองแรกเลยเป็นกองขายดีของเรานะจะเป็นตัว สิบแปด ห้าร้อยสี่ นะครับ ก็หลักๆใส่ Civic เอฟ ซี เอฟ เค นะครับ โอ้หลายรุ่นนะเอ่อ Dolphin X สิบ นะฮะ Auto สาม Subaru นะครับ แล้วก็ Camry Accord พวกนี้ได้หมดเลยนะครับ เป็น ห้าร้อยสี่ สเปคนี้ขายดีนะฮะ สิบแปด นี่มีอยู่ ยี่สิบ สามสิบ ลายเลยนะครับ หลายชุดเลยนะฮะล้อใหม่ล้อมือสองนะครับ ก็ พาชมคร่าวๆกันนะฮะ แบรนด์ที่เราขาย สิบแปด นะครับ ของ KRIT Garage เนี่ยจะเป็นล้อแท้หมดเลยนะฮะล้อแท้นะครับ Konig แบรนด์อเมริกานะครับ ก็มีหลายลายนะฮะ Enkei Tuning นะครับ หลายลายเลยมาเลือกได้ล้อใหม่ สามหมื่น กว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะ ราคาดีเลยนะครับ ล้อเบามากนะฮะ ตัวนี้ Enkei เป็นคนทำให้นะครับ คุณภาพดีสุดนะฮะ ลาย original นะครับ ไม่ก๊อปปี้นะฮะ แล้วก็รวมถึงแบรนด์ของเขาแข็งแรงแน่นอนนะครับ Enkei Tuning Konig Avanti ก็มีหลายตัวนะครับ นี่เป็นล้อใหม่หมดเลยนะ แล้วก็ในโซนของล้อแบรนด์ญี่ปุ่นยังมีครบๆเหมือนเดิมนะครับ ทั้ง Ray W Work X-Man นะฮะ เอ วี เอส Yokohama นะครับ Enkei นะครับ ก็มีให้เลือกครบเลยนะฮะ ทั้งล้อใหม่ล้อมือสองสเปค แปด นิ้ว แปดครึ่ง เก้า นิ้ว ก็แล้วแต่ลูกค้าชอบเลยนะครับ ว่าชอบใส่รถรุ่นไหนประมาณไหนนะฮะเรนะโมเดล หก นะครับ ตัวนี้ลาย เก้าสิบ จ๋าก็มีนะฮะ W Work Enkei ล้อใหม่ ล้อใหม่นะครับ ห้าหมื่นกว่าบาท ล้อห้องยางหมื่นกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ก็ที่ร้านใครอยากได้ยางด้วยราคาพิเศษเลยนะ อย่างตัวนี้เป็นตัวเจ้า สิบแปด เท่านั้นนะครับ ตรงรุ่นนะครับ ที อาร์ แปดสิบหก นะครับ เราสภาพใหม่กริปนะฮะ ก็โซน สิบแปด นะครับ แล้วก็มาดูโซนต่อไปเลย โซนขายดีของเรานะฮะ สิบห้า นะครับเนี่ย สิบห้า เนี่ยใส่ได้หลายรุ่นเลยนะฮะ แจ๊ส วีออส ยาริส นะครับ ลูมิน ไดฮัตสุ รถตู้ รถอีโก้คาร์ได้หมดเลยนะฮะ ล้อใหม่นะครับ Enkei อาร์ ซี ที ห้า นะฮะ All One Buddy Club มือสอง ลายเก้าสิบจ๋า นะครับ W Work ก็มีนะครับ ให้เลือกเลยหลายตัวนะฮะ แล้วก็ Enkei นะครับ A อะไรนะ A รุ่นเลยนะ Big N Big N นะฮะ Enkei Big N นะครับ ก็ลายบวกยุ่นๆนะครับ แนว เก้าสิบ ในโซนของ สิบห้า นะครับ Enkei Tuning Konig Avanti ก็มีหลายตัวนะฮะ ล้อใหม่ หมื่นแบบเท่านั้นนะครับ ล้อพร้อมยางราคาโปร สองหมื่น กว่าบาท สามหมื่น กว่าบาทเพียบเลยนะครับ ล้อยางสตัดนะฮะ อยู่งบหลักหมื่นเท่านั้นนะฮะ ทั้งสองตัวเลยทั้ง ล้อแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับนะฮะแล้วก็แบรนด์ Enkei Tuning Konic Avanti สามตัวให้เลือกเลยนะนี่เป็นโซนของ สิบห้า นะ อ่า ส่วนต่อไปนะครับในโซนของ ห้าร้อยสิบสอง นะครับเบนซ์นะฮะโฟล์คมินินะครับ Audi นะฮะ เอ็ม จี ด้วยเนาะใส่สเปคนี้ได้เลยนะฮะ Ultragram Konic และ Avanti แล้วก็ W Work มือสองชอบลายไหนแบรนด์ไหนก็มาเลือกได้เลยนะครับตัวนี้จะเป็น สิบแปดหมดเลยนะ ในโซนของรูยุโรปนะครับห้าร้อยยี่สิบมีสองตัวนะครับ Konic Ultragram ล้อใหม่เลยนะฮะแล้วก็เบตันนะครับขอบสิบเก้าก็มี นะครับเร ขอบสิบแปด สี่รูร้อยนะฮะ Made in Japan Rimotech สี่ร้อยสี่นะครับก็มีนะฮะ Racing Hard ตัวนี้เป็น สี่ร้อยสี่ นะครับมีอะแดปเตอร์สี่รูร้อยให้นะครับ นะฮะล้อยางช่วงล่างที่เราเรามีครบนะฮะ กองนี้จะเป็นชั้นของ ห้ารูร้อยนะฮะสิบเจ็ด สิบแปดนะฮะแบรนด์ที่เราขายจะมีเรนะครับ W Work West Sport นะฮะ Enkei Tuning Konic ก็หลายตัวเลยนะครับด้านหลังมีอะไรอีกไหม หมดแล้วนะครับประมาณนี้นะครับก็มีเกือบสิบลายตัวห้ารูร้อยนะใส่ได้หลายรุ่นนะครับ Cross บี อาร์ แซด Forester Prius นะฮะ Veloz นะครับใส่ได้หมดเลยนะฮะตัว สิบแปด สิบเจ็ด ห้ารูร้อยนะครับชั้นนี้เลยนะ ชั้นนี้จะเป็นในโซนของ สิบเจ็ด ห้าร้อยสี่ นะครับก็จะเป็นตัว Enkei Tuning Konic Avanti West Sport Buddy Club W Work นะครับ แล้วก็ Enkei Tuning นะฮะก็หลายตัวเลยชอบตัวไหนมาเลือกได้ล้อ สิบเจ็ด นะครับชั้นนี้ก็ สองหมื่นกว่าบาท สามหมื่นกว่าบาทนะครับไม่แพงเลยนะฮะใส่ได้หลายรุ่นเลยนะครับยางใหม่มีเลือกครบๆนะฮะ Bridgestone นะครับ Toyo Nexen Hankook นะครับ Pirelli Conti นะฮะให้เลือกครบเลยนะชอบตัวไหนมาเลือกได้ นะครับ ไปสองชั้นนะครับ ชั้น สิบหก สิบเจ็ด สี่รูร้อยนะครับ สิบหก สิบเจ็ด สี่รูร้อยนะฮะก็มีหลายตัวนะครับจะเป็น ที่สิบหกก่อนนะฮะ Buddy ครับ W Work Avanti Enkei ล้อใหม่นะครับ Enkei มือสอง Stone Black Racing มีหลายแนวแนวซิ่งแนวสวยงามแนวหรูหราแนวเบาใส่รถแข่งยังได้เลยนะฮะก็ล้อแท้สองหมื่นกว่าบาทสามหมื่นกว่าบาทมีให้เลือกอะไร ตัวเลยนะครับตัว สิบหก สี่รูร้อยนะฮะอย่างอย่างนะครับโป้นะฮะล้อยางสตัดนะครับ ห้าหมื่นกว่าเท่านั้นเองนะครับสำหรับตัว นะครับ Avanti ล้อใหม่นะครับ สิบเจ็ด สี่รูร้อยนะฮะ W Work Ray Buddy Club นะครับ Impu แล้วก็ Konic มือสองหมื่นกว่าบาทถึงสามหมื่นกว่าบาทนะฮะเลือกได้เลยนะครับชอบล้อแท้ลายไหนนะครับ มาดูชั้นสุดท้ายนะฮะตัวนี้จะเป็นตัว Konig นะครับหกรู หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ด นะครับที่เราขายดีเนี่ยจะเป็นตัว Konig นะ N-Grind Tuning นะครับล้อ เปล่านะฮะสามหมื่นสองพันแบรนด์จากอเมริกานะครับ Konig แนะนำเลยนะฮะล้อเบานะครับสวยงามดีไซน์ไม่เหมือนใครนะฮะก็จะ Konig จะมี N-Grind Tuning นะครับสีดำสีขาวนะครับแล้วก็ตัวล้อแบรนด์ญี่ปุ่นก็มีนะ W Work นะครับ West Sport นะฮะให้เลือกนะครับสามลายนี้เลยชอบลายไหนมาเลือกได้ นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวขอบยี่สิบนะครับ Gibson นะครับตัวนี้ไม่ได้ Japan นะครับขอบยี่สิบนะหกรู สเปคสวยงามแปดครึ่งสามแปดนะครับ นี่ในโซนของ ล้อหกรูนะฮะใส่ Fortuner นะครับใส่แท้งได้เลยนะครับพวกนี้ Mu X นะครับ D-Max Revo ยกสูงได้หมดเลยนะครับ ล้อ ยางนะครับโช้คท่อไอเสียที่ร้านเรามีครบเลยนะครับก็ยังไงฝากร้าน KRIT Garage ไปด้วยนะครับล้อหาล้อแท้อย่าลืมแวะไปที่ร้านเรานะครับประมาณนี้นะฮะไปก่อนนะครับสวัสดีครับ